สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตก สาวอุ้ม อยู่กับแม่นะคะ ฝนตก ฝนตกแห้งๆพี่น้องเลย กำลังเริ่มมาแห้งตอนตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะ ตกหมดขึ้นค่ะ แต่ว่ากำลังแห้งตอนช่วงเช้า สาวกับแม่อยู่น้ำกัน ย่างหยังเถอะเนาะจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง จักว่าย่างอีหยัง นี่ค่ะ ฝนกระตก บรรยากาศช่วงฝนตกเนาะค่ะ ไปทางใดบ่ได้ เบิ่งรอบรอบบ้านนะคะนี่ อันนี้ก็พ่ออูด เฮ็ดนี่หยัง
เป็นคลิป
เบิ่งคลิป
<laughs>
ฝนตกไปตานอนเว้นนี่แต่มื้อนี้
โอ้ไปใส่บ่ได้ดอกมึง
ไปใช้บ่ได้เลยฝนตก
มันตกแต่คืนพุ่น ท่วมแล้ววะปะนี่หน้า
อืม กำลังตกคนที่แกล้งนี่ละแห้งแต่ขึ้นก็ บ่แห้ง
อืม ฝนตกแห้งตัว แห้งเมื่อคืน แห้งค่อยๆแห้งแห้งแห้งค่อยๆนั่นแหละ
มาตอนเช้านี่ละแห้ง
อืม ว่าได้เนี่ยอังกินเขากินเขาเลย
เฮ็ดแล้ว
ที่หยังคนปลาสิ
มื้อนี้ก็ป่นปลาค่ะนี่ค่ะ ทำน้ำพริกนะคะ ต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้ กินกับป่น อันนี้ก็ปิ้ง ปิ้งปลาส้มค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกัน ปิ้งปลาส้มพี่น้อง หญ้าก็บ่ทันได้ไปเอาดอกค่ะ ตัดไว้แต่มื้อวาน พูดเพิ่นปวดหัวก็เลยบ่ได้ไปเอา มาเบิ่งแม่ฟ้าใสกับสาวอุ้มใกล้ๆกันพี่น้อง เออ ฝนก็ตก นี่สาวคนงามย่างหยังแท้น้อ ฮะ ย่างหยังแท้ หญ้าให้แม่ฟ้าใสกันค่ะ แนมไปทางใดก็สดชื่นค่ะพี่น้อง หญ้าก็เขียว ฝนก็ตก บรรยากาศ สาวอุ้มกับแม่ฟ้าใส สิย่างเฮ็ดหยังน้อสาวคนงาม คาดว่าคงสิ ตกหมดมื้อค่ะมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศแล้วคือสิตกหมดมื้อแล้วค่ะ อุ้ม อุ้ม พี่ป้ายมาแล้วเด้อ หาพี่ป้ายบ่ พี่ป้ายนอนบ่ทันตื่นเนี่ย นอนตื่นสายแล้วมื้อนี้ อาจ๊ะเอ๋ ย่างหาหยังน้อ นี่ค่ะแม่ฟ้าใส หมันๆเด้อแม่ฟ้าใสให้ได้น้องให้สาวอุ้ม เอ้ยลูกสาว ย่างอย่างเดียว ไปใส่น้อเจ้า ยายกินหมดแล้วนะ ฮะ โอ้ย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะเด้อ โอนทั้งฝนกระตกแซว ฝน บ่มีคนออกมาเลยค่ะพี่น้องฝนตก <laughs> ต่างคนก็ต่างอยู่น้ำบ้าน นี่นะคะเนาะบรรยากาศยามฝนตกสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ย่างหยังแต่น้อหญ้าให้กินแล้วคือจัง บ่เศร้าย่างไง ลูกสาว หาแนวโหลดก่อนพี่น้องเอา ย่างไปวนมาแล้วก็จังสิมากินอีกเทื่อนึง เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย นอ จักสิย่างไปฮอดไส โชคดีค่ะที่ สาวอุ้มกับแม่ได้มี บ้านอยู่เนาะค่ะ มี กันฝนได้แน่ ก็บ่ได้อยู่ตากฝน บางเชือกเพิ่นก็ บ่มี บ้านอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็สิอยู่ตากฝนผูกไว้ ตากฝน ถ้าฝนตกจั่งซี้เขาก็บ่ค่อย ถ้า ถ้า จื้นเนาะค่ะ กับหญ้าก็สิบ่ค่อยกินดีปานใด แต่ถ้ามีพื้นที่ มีบ้านอยู่ก็ สิได้กินแหน่หญ้า เพราะว่า ฝน ฝนบ่ตกเนาะค่ะ มันก็สิแห้ง ถ้าฝนตกถ้าอยู่ทางนอก ก็สิจื้น หญ้าก็สิบ่ค่อยได้กิน เหยียบ ใส่ตมหมด คาดว่าคงสิตกหมดมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ บรรยากาศฝนรินพี่น้องเอ้ย ไปไสน้อ ก็ขอบคุณโครงการคชอาณาจักรที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่เนาะค่ะ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ให้น้องในเด้อค่ะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ